เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่ อันนี้คณะอะไรนะคะ
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการไงแก ที่เขาก็บอกอยู่เมื่อกี้
ใช่ ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะ แต่วันนี้ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวพี่พาทัวร์คณะดีไหมคะ เอ๊ะ เหมือนเห็นท่านคณบดี เดี๋ยววันนี้พี่พาไปสวัสดีท่าน โอเคไหม
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรวิทย์กุลตังวัฒนา คณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร คณะของเราเปิดสอนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ซึ่งระดับปริญญาตรี
สวัสดีค่ะท่านคณบดี
มีทั้งหมดแปดสาขา สวัสดีครับ เอาว่าไงครับ
วันนี้พาน้องๆมัธยมมาสำรวจคณะเราค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ๆพาเยี่ยมชมคณะนะครับ พอดีผมติดประชุมอยู่ ก็พาน้องเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีปณิธานมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ มีการเรียนการสอนที่ทันสมัย ตอบโจทย์กระแสในยุคปัจจุบัน ให้นิสิตได้ลงมือปฏิบัติจริง มีประสบการณ์จริง ภายใต้คำแนะนำของคณาจารย์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการมีทั้งหมด ห้า หลักสูตร แปด สาขาวิชาไปดูกันหลักสูตรแรก หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือฝันอยากเป็น ซี อี โอ ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ย ก็สามารถทำงานได้ครอบคลุมทุกภาคส่วนเลย ทั้งทำธุรกิจระหว่างประเทศ เป็นนักวิชาการด้านบริหารจัดการ สู่การเป็นผู้บริหาร ตอบโจทย์ได้ทุกองค์กร นี่เลย สาขาวิชาการจัดการสาขาวิชาการตลาด สอนให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักคอนเทนต์ที่เชี่ยวชาญ ทันต่อเหตุการณ์ มาพร้อมกับการเรียนรู้กลยุทธ์ด้านการตลาดระหว่างประเทศ ที่ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบัน ในการสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจและองค์กรได้อย่างมีคุณภาพ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ มีทั้งหมด สอง แขนงด้วยกัน อยากท่องเที่ยว ชอบเดินทาง พวกเราจะเน้นการบริหารจัดการด้านการนำเที่ยว วางแผนทริปทัวร์ ให้ลงมือปฏิบัติจริงในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำ ไปกับแขนงการท่องเที่ยวร่วมสมัย อีกแขนงหนึ่ง แขนงการจัดการโรงแรม สอนให้เรียนรู้บริหารจัดการธุรกิจโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ ธุรกิจเรือสำราญ ร้านอาหาร การเป็นเชฟมืออาชีพ ทั้งสองแขนงสอนให้ลงมือปฏิบัติจริง ลงสถานที่จริง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นไกด์นำเที่ยว การท่องเที่ยวทางทะเล การท่องเที่ยวด้านพระพุทธศาสนา การท่องเที่ยวด้านการเกษตร รวมถึงการท่องเที่ยวในชุมชนด้วย อยากรอบรู้เรื่องการเงิน อยากเป็นนักบริหารการเงินและการลงทุน เชี่ยวชาญการเทรดหุ้น เรียนรู้การวางแผนการลงทุน หรือการเงินระหว่างประเทศเนี่ย นี่เลยสาขาวิชาการบริหารการเงินและการลงทุน หลักสูตรบริหารธุรกิจ ตอบโจทย์ตลาดด้านการบริหารการเงินการลงทุนแน่นอน ชอบคิดสรุปงบ ชอบหาเหตุและผลของตัวเลข พร้อมกับการเรียนรู้การใช้โปรแกรมทางด้านบัญชีแบบมืออาชีพ พร้อมเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ตรวจสอบแบบเชี่ยวชาญ หลักสูตรการบัญชี เรียนรู้ภาษาที่หลากหลาย มีประสบการณ์จริงในการใช้ภาษา กับโครงการเสริมสร้างศักยภาพนิสิตสู่สากล อยากไปที่ไหน ญี่ปุ่น ตุรกี จีน เกาหลี และอีกหลายที่ที่ต้องการเพิ่มความรู้ มีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน พร้อมกับภาษาที่สามที่นิสิตสนใจเลย นี่เลยสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตมาพร้อมกับการฝึกฝน ให้นิสิตเป็นผู้รู้ทันต่อสถานการณ์ วิเคราะห์เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการปกครอง แรงงาน กฎหมายแพ่ง กฎหมายอาญา องค์กรธุรกิจ กฎหมายระหว่างประเทศ พูดได้เลยว่ารอบรู้ทุกด้าน อ๋อ ลืมไป เรามีห้องเรียนปฏิบัติการศาลจำลองด้วยนะ และมีการเรียนรู้พิสูจน์หลักฐาน พิสูจน์ลายนิ้วมือ ออกศึกษาดูงานในตุลาการหรือศาลด้วย การเป็นผู้นำด้านการเมืองการปกครอง เรียนรู้นโยบายภาครัฐ ทบวงกระทรวงกรมอ๋อมีการฝึกปฏิบัติการเสวนาโต้วาที ศึกษาดูงานในองค์กรชั้นนำ นี่เลย หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ พร้อมให้นิสิตออกสู่ภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นไงบ้างครับน้องๆได้ไปดูงานที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ
สนุกมากเลยค่ะ มีแต่สาขาที่น่าเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ มีแต่สาขาที่น่าเรียนทั้งนั้นเลย หนูคงต้องได้เรียนสักสาขาแล้วค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะรอที่คณะนะ
โอเคค่ะ
ครับผม
แล้วเจอกันที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการนะคะ บ๊ายบาย